สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำกันนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานตัว Backup นะครับหรือว่ามีไฟล์ Backup อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าImport เข้าไปแล้วจำ password ไม่ได้นะครับ อีเมลก็อาจจะไม่ใช่อีเมลของเราแล้วจะทำยังไงดีนะครับ ในกรณีที่เป็นเจ้าของ host นะครับหรือว่าเป็นคนที่เช่า host อยู่แล้วเนาะในตัวอย่างนี้ผมเป็นของลักคอมนะครับ ในกรณีที่เป็นเจ้าของ host อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนของตัว install เนาะหรือว่า ใช้งานในส่วนของตัว Control Panel ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็มีวิธีนะครับที่จะทำให้ดูเนาะว่าจะต้องทำยังไงดีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมก็เปิดเข้ามาที่เว็บก่อนเนาะแต่ว่าดันลืม password ซะนี่จะทำไงดีนะครับ อย่างแรกก็ให้เข้าไปที่ Control Panel นะครับ ของเรานะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินอะไรไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวของ Direct Admin ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตัว WordPress ข้างล่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาดูนะครับ เขาจะเขียนว่า current install เนาะก็ดูนะครับว่าเป็นไฟล์ไหนเป็นชื่อไหนนะครับ ที่เป็นเว็บของเราเนาะอย่างสมมุติว่าอันนี้ผมลืมนะครับ ลืม password ตัวนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ admin เลยนะครับ เขาก็จะทำการ ล็อกอินมาให้นะครับ เข้า WP admin เลยนะครับ ตรงนี้ก็หมดปัญหาเรื่องของลืม password ไปนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าในส่วนของตัว database นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากตรงนั้นนะ ก็คือเข้ามาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ให้ไปที่ในส่วนของตัว user นะครับ แล้วก็ตัว u profile นะครับ ทำการเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ในนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะครับ อีเมล password นะครับ ก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปจากหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็ทำง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปในส่วนของตัว Database ให้ยุ่งยากนะครับ อันนี้ก็ง่ายดีนะครับ ก็เลยมาแนะนำกัน เพราะว่ามีบางท่านนะครับCopy ไปนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Backup ไปแล้วนะครับ เอาไปใช้งานแล้วดันลืม password นะครับ ก็มีวิธีแก้แบบนี้นะครับ ง่ายๆสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมจะได้ทำเป็น วิดีโอออกมานะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ